ถ้าพูดถึงศาลเจ้าดัง ๆ ในกรุงเทพนะครับศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยต้องติดโผแน่นอน แต่เคยเอะใจกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมต้องเป็นเสือล่ะ ใจกลางกรุงเทพบนถนนตะนาวที่คึกคักขนาดนี้ทำไมสัตว์ที่น่าเกรงขามอย่างเสือ ถึงกลายมาเป็นเทพเจ้าที่คนนับถือกันขนาดนี้ได้ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกถึงตำนานที่น่าทึ่งมากๆของที่นี่กัน เอาละครับ เรามาเริ่มเลยดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยต้องย้อนกลับไปไกลนิดนึงนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนโน่นเลย ในสมัยรัชกาลที่ สาม ครับ เป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมา ที่บอกเลยว่าครบรสมาก มีทั้งเรื่องความกตัญญูที่แบบสุดยอดมากๆ โศกนาฏกรรมที่น่าเศร้า แล้วก็มีการให้อภัยที่แบบ โห ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ ใช่เลยครับคำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ ว่าอะไรกันแน่ ที่ทำให้สัตว์ป่าดุร้ายที่คนหวาดกลัว กลายมาเป็นเทพเจ้าให้คนกราบไหว้บูชาได้ บอกได้คำเดียวเลยครับว่า เรื่องราวเบื้องหลังนี่ โอ้โห ทั้งซับซ้อนแล้วก็กินใจกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลย เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดนะครับ เราต้องย้อนอดีตกันหน่อย กลับไปที่ป่าแถบชานเมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ที่กลายมาเป็นตำนานในที่สุด เรื่องมันเริ่มที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งครับ ที่นั่นมีแม่ลูกคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างยากจน ผู้เป็นแม่ชื่อยายผ่อง ส่วนลูกชายชื่อนายสอน ซึ่งนายสอนคนนี้นะครับขึ้นชื่อเลยว่าเป็นลูกที่กตัญญูมากๆ คือเขาทำงานหาเช้ากินค่ำเพื่อมาดูแลแม่ที่ป่วยอยู่ตลอดไม่เคยทอดทิ้งเลย แล้ววันหนึ่งครับ ขณะที่นายสอนเข้าไปในป่าเพื่อหาอาหาร เขาไปเจอซากกวางที่เพิ่งตายสดๆร้อนๆเลย สัญชาตญาณบอกทันทีเลยครับว่า นี่มันฝีมือเสือแน่ๆ แล้วเจ้าของซากก็คงอยู่แถวนี้แหละ คือใจหนึ่งก็กลัวมากนะครับ แต่อีกใจหนึ่งก็นึกถึงแม่ที่ป่วยอยู่บ้านไม่มีอะไรกิน สุดท้ายความรักที่มีต่อแม่มันก็ชนะความกลัวครับนายสอนตัดสินใจเสี่ยงชีวิตเข้าไปแล่เนื้อกวางเพื่อจะเอากลับไปให้แม่ให้ได้ และสิ่งที่เขากลัวมันก็เกิดขึ้นจริงครับ เสือตัวใหญ่เจ้าของซากปรากฏตัวขึ้นมา แล้วการต่อสู้ที่ดุเดือดก็เริ่มขึ้นเลย นายสอนเนี่ยสู้ยิบตาเลยนะครับ ใช้มีดที่มีอยู่สู้กลับ แทงเสือจะเป็นแผลที่คอแล้วก็ที่หน้าผาก แต่สุดท้ายแล้วแรงคนจะไปสู้แรงเสือได้ยังไงล่ะครับ เขาถูกเสือกัดจนแขนขาด ถึงแม้จะพยายามหนีกลับมาถึงบ้านได้สำเร็จ แต่ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดครับ น่าเศร้ามากๆ แต่เชื่อไหมครับว่าการตายของนายสอนเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบของเรื่องนะ แต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของเอ่อกระบวนการทางกฎหมายที่แปลกประหลาดที่สุดที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อนเลย ยายผ่องที่เพิ่งเสียลูกชายไปหัวใจสลายเลยครับ เดินทางไปที่อำเภอเพื่อไปร้องทุกข์ แต่สิ่งที่ยายผ่องร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยทำเอาทุกคนงงกันไปหมดเลย เพราะยายขอให้นายอำเภอไปจับเสือที่ฆ่าลูกชายมาขึ้นศาลลงโทษให้ได้ คือจะเอาเรื่องกับเสือครับ คิดดูสิ นายอำเภอตอนนั้นก็มอบหมายงานนี้ให้ปลัดโต ซึ่งเป็นคนที่มีฝีมือนะครับ ให้ไปจัดการตามจับเสือมา ปลัดโตก็เลยไปตั้งจิตอธิษฐานก่อนเลย ขอว่าจะจับเสือตัวนี้ให้ได้แบบสันติวิธี แล้วเรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ คือเขาไปเจอเสือตัวนั้นนอนหมอบนิ่ง ๆ อยู่หลังวัดอย่างสงบเลย พอปลัดโตเข้าไปถามว่า ใช่เจ้าตัวที่ทำร้ายนายสอนหรือเปล่า เสือตัวนั้นก็ก้มหัวลงให้เห็นแผลที่หน้าผากกับที่คอชัดๆเลย เหมือนเป็นการยอมรับผิด แล้วก็ยอมให้ปลัดโตจูงไปที่อำเภอแบบง่ายๆเลยครับ ไม่ขัดขืนสักนิด แล้วภาพที่ทุกคนเห็นนี่อำเภอนี่คือแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ มีการเปิดศาลไต่สวนคดีโดยมีเสือนั่งเป็นจำเลยอยู่ คือในอำเภอแสงในตอนนั้นนะท่านก็ทำการไต่สวนเสือตัวนี้ เหมือนกับว่ากำลังสอบสวนคนจริง ๆ เลยนะครับ พอถึงตอนที่นายอำเภอตัดสินพิพากษาให้ประหารชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้าเสือตัวนั้นมันหมอบลงกับพื้นครับ แล้วก็หลับตา จากนั้นก็มีน้ำตาไหลออกมาจากตาทั้งสองข้าง คือมันเป็นภาพที่แสดงออกถึงความสำนึกผิดแบบสุดหัวใจจริง ๆ พอเห็นภาพนั้นเท่านั้นแหละครับ ยายผ่องที่ก่อนหน้านี้ทั้งโกรธทั้งแค้น ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปหมดเลย กลายเป็นความสงสารจับใจ ความโกรธที่มีมันหายไปเกลี้ยงเลยครับ ยายผ่องเลยร้องขอนายอำเภอบอกว่า ขอให้ไว้ชีวิตเสือเถอะ แล้วขอรับเสือตัวนี้มาเลี้ยงเป็นลูกแทนลูกชายที่ตายไป โอ้โห เป็นการให้อภัยที่แบบยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทใหม่ บทพิสูจน์ของความกตัญญูที่มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เอ่อสปีชีส์เดียวกันอีกต่อไป เป็นความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ที่น่าทึ่งมาก รู้ไหมครับว่านานแค่ไหน ไม่ใช่แค่ปี สอง ปีนะครับ แต่เป็นเวลาถึง เจ็ด ปีเต็มๆ ที่เจ้าเสือตัวนี้ทำหน้าที่เป็นลูกชายคนใหม่ของยายผ่อง แบบไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่วันเดียว ยายผ่องตั้งชื่อให้มันใหม่ว่าสอนครับ เหมือนชื่อลูกชายคนเดิม แล้วตลอด เจ็ด ปีนะนะ เจ้าสอนก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีมากๆเลย ทุกวันมันจะเข้าป่าไปคาบเนื้อสัตว์กลับมาให้แม่เป็นอาหาร ไม่เคยขาดเลย และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เสียงคำรามของมันเนี่ยยังช่วยไล่พวกโจรขโมยทำให้หมู่บ้านสงบสุขไปด้วย จนกระทั่งวันหนึ่ง ยายผ่องก็เสียชีวิตลงตามวัย ซึ่งทำให้เจ้าสอนนี่เศร้าเสียใจมาก มากจริงๆครับ การจากไปของยายผ่องก็ได้นำเรามาถึงฉากสุดท้ายของตำนานเรื่องนี้แล้วครับ ซึ่งเป็นฉากที่บอกเลยว่า ทรงพลังแล้วก็เป็นที่น่าจดจำที่สุดเลย ในวันเผาศพของยายผ่องนะครับ ขณะที่ไฟบนเชิงตะกอนกำลังลุกโชนเลย เจ้าสอนที่เศร้าซึมมาหลายวันแล้วก็เดินวนรอบกองไฟ แล้วก็ส่งเสียงร้องครวญครางออกมาไม่หยุดเลยครับ คือมันเป็นเสียงที่เหมือนกับว่าหัวใจมันกำลังจะสลาย แล้วในวินาทีที่ไม่มีใครคาดฝัน เจ้าสอนก็ตัดสินใจกระโจนเข้าไปในกองไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่นั่นนะครับ มันเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง เพื่อตามแม่ที่มันรักไป นี่คือการแสดงความกตัญญูแล้วก็ความภักดีครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลย แน่นอนครับว่าชาวบ้านกับนายอำเภอที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น พอเห็นภาพตรงหน้าก็คือซาบซึ้งใจกันมากๆ มันเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะเป็นแค่สัตว์ธรรมดาตัวหนึ่ง พวกเขาก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ เป็นอนุสรณ์ถึงความภักดีที่ไม่มีวันสั่นคลอน การให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ และที่สำคัญที่สุด คือความกตัญญูขั้นสูงสุดของเสือตัวนี้ครับ เรื่องราวของเจ้าพ่อเสือจึงไม่ใช่แค่ตำนานสนุกๆที่เล่าต่อกันมานะครับ แต่มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเราทุกคนว่าคุณธรรมที่สูงส่งอย่างความกตัญญูหรือความเมตตาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอยู่แค่ในตัวมนุษย์เท่านั้น ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าถึงแม้ร่างกายจะเป็นสัตว์ แต่ดวงจิตกลับสูงส่งขนาดนี้ บางทีสัตว์ก็อาจจะสอนบทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆให้กับพวกเราก็เป็นได้